สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม The First Descendant เช่นเคยครับในคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ dungeon หนึ่ง dungeon ครับที่ มีลำดับ เลเวลของ monster เนี่ยเพิ่มขึ้นมาครับแต่ว่ายังอยู่ในแผนที่ของ White Knight Glass เช่นเดิมครับโดย dungeon ตรงนี้เนี่ยที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ จะเป็น dungeon ที่ชื่อว่า Biolab นั่นเองครับ โดย dungeon ที่ชื่อว่า Biolab นะครับจะเป็น dungeon ที่มีระดับเลเวลของ monster อยู่ที่ 65 ครับแล้วก็ ประเภทของ monster ครับจะเป็นประเภท Order of Truth นั่นเอง โดย dungeon ที่ชื่อว่า Biolab นะครับ มีความน่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า dungeon ตรงนี้เนี่ยถ้าหากเรามาลงแล้วเนี่ย สิ่งที่เรามีโอกาสจะได้รับมีอะไรกันบ้างครับโดยสิ่งแรกครับก็จะเป็นโกครับหรือว่าเงินครับจำนวน 8,000 หน่วยครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น EXP ครับจำนวน 1,770 หน่วย ต่อมาครับจะเป็น EXP เช่นกันครับแต่ว่าจะเป็น EXP ของอาวุธของผู้เล่นครับจำนวน 1,770 หน่วยครับ เรามาดูไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับด้านล่างกันบ้างครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับโดยสิ่งแรกครับจะเป็น ไอเทมที่ชื่อว่า Attacking Compulsion นั่นเองโดยไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเป็นโมดูลสำหรับ Descendant หรือว่าตัวละครที่ชื่อว่า Jayber นั่นเองครับโดยโมดูลตัวนี้นะครับจะเป็นโมดูลที่อยู่ในระดับ Transcendent ซึ่ง drop ยากที่สุดใน dungeon ตรงนี้ครับ ต่อมาครับเรามาดูไอเทมที่ชื่อว่า Shape Stabilizer Form 6 กันบ้างครับ โดยไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเป็นไอเทมที่ใช้ควบคู่กับไอเทมที่ชื่อว่า Amorphous Material Pattern เบอร์ 037 นั่นเองครับ ซึ่ง Shape Stabilizer Form 6 นะครับจะเป็นไอเทมที่ใช้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ ให้กับ Amorphous Material Pattern ในการแลกไอเทมกับบอสนั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาดูไอเทมที่ชื่อว่า Heat Release กันบ้างครับเป็นไอเทมที่ มีความน่าสนใจหนึ่งไอเทมนะครับเป็นโมดูลครับที่อยู่ในระดับ Ultimate ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Blair Stabilizer ครับเป็น ไอเทมที่ มีความสามารถในการเป็นส่วนประกอบในการปลดล็อกตัวละครที่ชื่อว่า Blair นั่นเองครับ ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Fire Rate Concentration ครับ เป็นโมดูลที่ใช้ในการเพิ่มความสามารถครับเพิ่ม Fire Rate บวก 8% แล้วก็เพิ่ม Firearm Critical Hit Damage บวก 6.5% ครับ ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Hit Rate Focus ครับ เป็นไอเทมที่อยู่ในระดับ rare ครับ เป็นโมดูลเช่นกันครับ เพิ่ม Accuracy 8% แล้วก็ Firearm Critical Hit Damage ที่ 3% ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Burning Mechanic Reactor ครับ เป็น Reactor ที่อยู่ในระดับ Rare ครับ ระดับเลเวลอยู่ที่ 62 นั่นเอง ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็นอาวุธทั้ง 2 ชิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น Rescar V51 หรือว่าเป็น Sonic Co-op นั่นเอง ซึ่งอาวุธทั้ง 2 ชิ้นนี้นะครับจะเป็นอาวุธที่อยู่ในระดับ rare เช่นกันครับ อยู่ในระดับเลเวล 62 ที่มีโอกาส drop จากดันเจียนที่ชื่อว่า Biolab นั่นเองครับ เรามาดูไอเทมที่ต่อมากันบ้างครับ จะเป็น Frozen Singularity Reactor ครับ เป็นไอเทมที่อยู่ในระดับ rare ครับ เป็น Reactor ที่อยู่ในระดับเลเวล 62 ครับ แล้วก็มาดูสุดท้ายครับจะเป็น Amorphous Material Pattern เบอร์ 037 ครับ จะเป็นไอเทมที่สามารถเอาไปแลกไอเทมกับบอสตามอัตราสุ่มต่างๆ นั่นเองไม่ว่าจะเป็น Executor Blueprint ในอัตราสุ่มที่ 3% หรือว่าต่อมาจะเป็น Albion Cavalry Gun Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ 6% หรือว่าจะเป็น Crystallization Catalyst Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ 15% หรือว่าจะเป็น Restoric Relics Synthetic Fiber Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ 38% ครับ หรือว่าสุดท้ายครับจะเป็น Enso Spiral Catalyst Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ 38% ครับ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับจะสามารถใช้ควบคู่กับไอเทมที่ชื่อว่า Shape Stabilizer Form 6 ได้เช่นกันครับ นี่คือไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับนะครับ ถ้าหากเรามาลงดันเจียนที่ชื่อว่า Biolab นั่นเอง เรามาดูช่องทางในการลงดันเจียนตรงนี้กันบ้างครับ จะมีทั้งหมด 2 ช่องทางครับ โดยช่องทางแรกก็จะเป็น Start Private Operation ไปโดยการกดลงโซโล่คนเดียว หรือว่าโดยการ Start Public Operation ไปโดยการลงกับผู้เล่นท่านอื่นก็ได้เช่นกันครับ นี่คือ ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ก่อนที่เราจะไปลงดันเจียนที่ชื่อว่า Biolab เดี๋ยวเราจะไปดูครับ ว่าภายในดันเจียนเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็มีวิธีการในการเคลียร์ดันเจียนแต่ละขั้นตอนยากมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับโอเคครับ หลังจากที่เราได้เข้ามาในดันเจียนนะครับ ก็รอนับถอยหลังในการเข้าไปสู่
This is Eugene.
ห้องของมอนสเตอร์ในห้อง แรกครับ
All medical corps members, please respond. That signal is coming from nearby. Bobby, I'll go to the location of my team member's signal. You take care of the enemy.
Affirmative. I'll follow the Vulgus signal coming from the opposite direction. By the way, what the hell is this place?
It's covered in biotissue. Everywhere.
The cell composition of the biotissue is a lot like the organic matter from the hatchery. But the cells also seem to be rapidly and excessively dividing. To put it in human terms, it's like a malignant tumor.
Would that have any impact on operations?
There is something suspicious. The hatchery on the upper level prevents these malignant tumors from growing. There is evidence of limits being placed on soldier production. However, if the production limit was removed and the organic matter was cultivated to capacity, then these types of malignant tumors could rapidly spread. In other words, there is a high possibility that the Vulgus produced an immense number of troops all at once in this facility.
We should gather as much info about this as we can.
Descendant Squad, do you copy? We can no longer detect an RK signal from the surface. Please report your status.
HQ, we've discovered a biofacility in the Order's main base which is producing Vulgus troops on a large scale. We're investigating it. We've also located the missing medical corps members.
Copy. Copy. RK signal.
HQ, do you copy?
We're so deep underground the comms link is unstable. We should get this mission over with quickly, so we have time to give a report. Vince, I've confirmed your location. You'll see your family soon. So much you'll be sick of them. Don't give up. Ah, damn it. Out of the way, you bastards!
The door in the passageway is closed. Look for red liquid nearby. It's a device that should only read Vulgus biodata, but it looks like it's unable to identify between friend or foe because of the tumors. Just putting your foot at the door will open it.
แต่ละห้องก็พยายามเคลียร์ monster ออกไปเรื่อยๆครับ
You happen to know how to disable the traps?
I'm sorry,
โอเคครับหลังจากที่
I'm not a member of the Order of Truth.
hold position เรียบร้อย ครับแล้วก็
Looks like I'll just have to step in it, even if it is toxic waste.
ไป ใน
Be careful.
ห้องต่อไปครับ
I think the entire facility is spiraling out of control. The path I took looked like that too. Yujin, how are things on your end? Did you find your core members?
I'm still approaching. Mina said they were all together. If I head to the communications coordinates, I should be able to find them all. There's been no replies for a while now. But vital signs are being transmitted. Those dumbasses, how dare they put their captain through this? I'll let them know they can never leave without
ร้อยครับมาสู่ห้องต่อไปครับ
I'll just have to do the heavy lifting from now on.
มาเคลียร์ monster ต่อ ครับ
Am I witness to this? Are you going to keep that promise?
ในระหว่างนี้ก็ monster จะปล่อยออกมาเป็น phase นะครับ ประมาณ 2-3 phase ครับก็พยายามเคลียร์ไปให้เรื่อยๆครับ
I think this door connects to that side, but it won't budge.
โอเคหลัง จากที่
How did you open it?
There should be a security device in front of the door.
เคลียร์ monster แล้วก็ ทำลาย objective ตรงนี้ ครับ
Shooting it should do the trick. More importantly, why is nobody responding?
ก็จะมี monster ปล่อยออกมาอีกครับ
Mina, Vince, everyone, please,
อันนี้คือ monster ใน phase ที่ 2ครับ
respond.
โอเคครับหลังจากที่เราเคลียร์ไปแล้วครับก็ไปทำลาย Objective ชื่อว่า Poison Injector เหมือนเดิม โอเคครับหลังจากที่เราเคลียร์ไปเรียบร้อยครับก็ จะไปสู่ห้องของ monster ห้องถัดไปครับ
Wait, what the hell is this?
Yujin, I'm trying to tell you, this is
The cultivating device that generates the Vulgus bodies. It's the same shape as the hatchery above, but with the stabilizers removed.
ห้องนี้จะเป็นห้องสุดท้ายเลยครับที่จะมีการปล่อยบอสออกมา
Judging by the size, this would produce soldiers at a speed far greater than that of regular equipment. Bobby, can you give me a hand? We opened this organic matter storage tank. We can gauge how much raw material has been used. Then we can get a rough estimate on how many units have been created. Check those auxiliary tanks that are down there.
Loading!
There are Vulgus waking up in all directions. Watch out!
Yujin, you need to look for your medical corps members. Go! Quickly!
If I don't do this now, everyone in Albion will lose someone precious to them. HQ gravely underestimates the scale of the enemy's forces. Based on my current estimates, the number of units produced here is 20 times larger than all of humankind. Vince, all of you close by? Damn it! This freaking tank is too sturdy. You guys, hang in there. I'll be there soon.
โอเคครับหลังจากที่เราทำลาย Objective 3 เสาในแมปนี้แล้วเรียบร้อยครับ ก็จะมีบอสปล่อยออกมาครับในรอบสุดท้ายครับ
The vital sign coming from that monster. Don't tell me.
โดยจะมีทั้งหมด 2 เฟสถึง 3 เฟสด้วยกันครับสำหรับบอสตัวนี้
Everybody, don't shoot! Don't shoot! Those are my core members!
They're medical corps members! I can fix them! I can heal them with my RK! Please! I'm begging you!
Yujin, it's too dangerous!
โอเคครับหลังจากที่เคลียร์ไปเรียบร้อยครับ
And
ก็จะ drop item จากบอสตัวนี้ครับ
they're already...
Ruben! Mina! Ben! Shay!
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่า
No!
รอบนี้ได้ไอเทมอะไรจาก dungeon ตรงนี้กันบ้างครับ นะครับวันนี้ที่ผมได้นะครับก็จะเป็น หลักๆที่ได้แน่นอนนะครับก็จะเป็น Amorphous Material Pattern เบอร์ 037 แล้วก็ โมดูลต่างๆครับที่อยู่ในระดับ Rare หรือว่าระดับ Normal แล้วก็จะเป็น Material ครับที่ชื่อว่า Ceramic Composite ครับเป็นส่วนประกอบในการ craft ไอเทมเช่นกันครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างบนจะเป็น Kuiper Shard ครับ แล้วก็ได้เงินเห็นไหม
HQ,
ปกติข้อมูลพื้นฐานจะบอกว่าได้
reporting results of the operation.
8,000 นะครับแต่ว่าตอนนี้จะได้อยู่ประมาณ
We've confirmed evidence of large-scale Vulgus production
4,172 หน่วย เนื่องจาก drop มาจาก
at the Order of Truth's main base.
monster ภายใน dungeon นั่นเองครับ เรานอก เหนือจากที่จะได้
Production scale is
Kuiper Shard หรือว่าโกไป
approximately 20 times larger than Albion's total forces.
แล้วครับ สิ่งที่ เราจะได้รับก็จะเป็นเลเวลครับ
Also,
ของอาวุธหรือแม้กระทั่ง
missing medical corps members.
Descendant หรือว่าตัวละครของเราก็ได้เช่นกันครับรวมถึง Mastery Rank ด้วยนะครับสำหรับใครที่มา
All members
ลงในช่วงแรก
confirmed to be KIA.
ก็จะได้สิ่งที่จะได้รับทั้งหมดตรงนี้เลยครับ
Yujin, comms are unstable, but we have received your report. Please quickly return to Albion. Looks like those forces are already on the move. Karel's fleet has arrived.
นี่คือไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับนะครับถ้าเรามาลง dungeon ที่ชื่อว่า Biolab นั่นเองครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับในช่วงแรกเนี่ยอาจจะลงโซโล่หรือว่าลงคนเดียวไม่ได้นะครับอาจจะต้องลง กับเพื่อน ที่ เซตทีมมาจะดีที่สุดครับจะได้เคลียร์ dungeon ตรงนี้รวมถึง monster ภายใน dungeon เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็คือรายละเอียดพื้นฐานนะครับรวมถึงไอเทมเบื้องต้นที่มีโอกาส drop จาก dungeon ที่ชื่อว่า Biolab นั่นเองครับ ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้ครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามาเล่นเกม The First Descendant แล้วก็ ยังไม่มีข้อมูลในการเคลียร์ dungeon ตรงนี้รวมถึงข้อมูลพื้นฐานในการที่จะประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู dungeon ต่อไปว่าจะเป็น dungeon อะไรครับที่ เราจะพาไปดูแล้วก็มีไอเทมที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนในการเคลียร์ dungeon เนี่ย ยากหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ